สวัสดีนะครับ แล้วก็มาทักทายนะครับเพื่อนๆนะครับ ในช่อง YouTube โชคมีทรัพย์นะครับ พูดไม่ผิดนะครับว่าโชคมีทรัพย์นะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม YouTube โชคมีทรัพย์นะครับ เพราะเดิมมันเป็นชื่อโชคไม่จนใช่ไหมครับ ก็วันนี้ถือโอกาสได้มาทักทายกันนะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าใครได้ ดู ช่อง YouTube ของผมมาตลอดใช่ไหมครับหรือว่าคนที่มาติดตามผมเนี่ยนะครับเพราะช่วงหลังเนี่ยก็อาจจะเห็นว่าผมเนี่ยมีการลงเป็นไฟล์เสียง นะครับเป็นช่วงหลังที่จะเป็นไฟล์เสียงซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับก็ช่วงหลังก็เลยไม่ค่อยได้ออกกล้องสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับก็เลยวันนี้ผมก็เลยได้มีโอกาสได้มาออกกล้อง แล้วก็ได้มาทักทายกับเพื่อนๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับผมก็ถือว่ามีโอกาสมาทักทายกันช่วง เกือบจะปลายปีของปี 65 แล้วนะครับ ก็นี่เดือนตุลาแล้ว อีก 2 เดือนก็จะหมดปี 65 ก็จะเข้าสู่ปีใหม่อีกแล้วนะครับ ก็คือปี 2023 ปี 66 ใช่ไหมครับ ก็เลยถือโอกาสวันนี้ก็เลยได้มาทักทายนะครับเพื่อนๆว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมก็ เป็นไงกันบ้างครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ผมก็ได้ลงเป็นไฟล์เสียงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็วันนี้ก็เลยผมก็ถือโอกาสได้มาทักทายแล้วก็ได้มีอยากจะมา อัปเดตข้อมูล อัปเดตข่าวสารหรือว่า ขอบคุณ ด้วยนะครับผมก็คือว่า คือช่วง ที่ผมลงไฟล์เสียงนี่แหละ แล้วช่วงที่ผมไม่ได้ออกกล้องเนี่ยนะครับ ก็พอดีว่าช่วงนั้นก็ ทาง YouTube นะครับของ YouTube ของอเมริกาใช่ไหมของประเทศไทยใช่ไหมครับ ก็ได้มีโอกาสได้แจ้งอีเมลเข้ามาที่ผมด้วยใช่ไหมครับว่า มันมี สามารถให้ใช้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่า handle ก็คือเป็นตัว at sign at sign แล้วตามที่ชื่อ คือ handle คืออะไร เดี๋ยวผมจะมาไล่ให้อีก น่าจะเป็นอีกคลิปหนึ่งดีกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เอาคร่าวๆก็แล้วกันก็คือว่า handle ก็คือว่าทาง YouTube เนี่ยได้ส่งอีเมลมาหาผม แล้วก็ได้มาแจ้งว่าเนี่ย ไม่ว่าใครก็ตามที่ทำช่องเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมหรือเป็นคนอื่นเนี่ยที่ทำช่อง YouTube เนี่ย ก็สามารถที่จะมี handle นั่นก็คือสามารถที่จะสามารถ search ค้นหาได้ หรือว่า เวลาที่จะมาทักอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้คำว่า at sign และตามด้วยชื่อเนี่ย ก็จังหวะนั้นเนี่ยแล้วพอดีว่าในวันศุกร์ที่ 14 ศุกร์ 14 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมา ทาง YouTube ก็เลยได้มีแจ้งกลับมาอีกครั้งหนึ่งว่าตอนนี้ Handle เนี่ยของผมได้ใช้ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยได้มีโอกาส ถ้างั้นเนี่ย ตั้งชื่อ Handle เป็น @ ภาษาอังกฤษนะว่าโชคมีทรัพย์ @ ภาษาอังกฤษโชคมีทรัพย์ ผมก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าในเมื่อ Handle ของผมเนี่ยคือ @ โชคมีทรัพย์ ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมก็เลยเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์หรือชื่อช่องใหม่ก็คือเป็นโชคมีทรัพย์ จากเดิมเป็น YouTube โชคไม่จนใช่ไหมครับ ก็เป็น YouTube โชคมีทรัพย์ ผมก็เลยเอามาเปลี่ยนตรงนี้พร้อมกับ Handle ในวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม ปี 65 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นชื่อช่องแล้วก็พร้อมกับเปลี่ยนรูป โปรไฟล์ใหม่นะครับ จากเดิมโลโก้ช่องเนี่ยหรือรูปโปรไฟล์เนี่ยจะเป็นรูปหน้าผมอย่างเดียวใช่ป่ะ แต่ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่เลย แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด ใครที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านั้น หรือว่า ใครที่ติดตามผมอยู่เนี่ย ผมเคยลงไว้แล้วล่ะว่ามันมีอยู่คลิปหนึ่งเนี่ยที่เป็นคลิปเกี่ยวกับ เพลงปังปังพลังบวกเพลงปังปังพลังบวกแล้วผมใส่รูปภาพลงไปในคลิปนั้นด้วยที่ผม หัวข้อน่าจะเขียนว่า rebranding rebranding จากโชคไม่จนเป็นโชคมีทรัพย์นั่นแหละ จริงๆผมก็ก่อนหน้านั้นผมก็ทำไว้อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าชื่อช่องยังไม่ได้เปลี่ยน ก็เพิ่งจะมาเปลี่ยนในวันศุกร์ที่ 14 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมานั่นเองพอพร้อมกับการมี handle นะครับ ก็เลยเป็นชื่อช่องโชคมีทรัพย์ตั้งแต่วันที่ 14 ที่ผ่านมานั่นเอง แล้วก็พร้อมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับในเดือนนี้แหละนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือช่วงประมาณ เที่ยงคืนกว่าๆกับตีหนึ่งเที่ยงคืนกว่าๆกับตีหนึ่งก็คือเข้าสู่วันจันทร์ที่ 24 24 ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะเร็วๆนี้แหละ ทาง YouTube นะครับ ก็ได้ แจ้งเตือน แจ้ง notification นะครับ เข้ามาหาผมบอกว่าตอนนี้ ทาง YouTube เนี่ยได้ปลดล็อกฟีเจอร์ขั้นสูงให้ผมแล้ว จากที่ผมทำช่อง YouTube มาก็ พอสักประมาณหนึ่งนะ ก็หลากหลายปีนะครับ ตอนนี้ทาง YouTube ก็เลยได้ปลดล็อกฟีเจอร์ขั้นสูงให้ผมก็คือ พูดง่ายๆก็คือเพิ่มอัปเดตเพิ่มอัปเดตโพสต์ชุมชนให้ผม จากที่ผมไม่เคยมีโพสต์ชุมชน ตอนนี้ช่องผมก็คือมีโพสต์ชุมชนแล้วนะครับ ก็คือประมาณช่วงวัน จันทร์ที่ 24 ตุลา 65 ที่ผ่านมาช่วงเที่ยงคืนกว่าๆกับตีหนึ่งนะครับ ก็ เลขสวยมากนะครับ เปลี่ยนชื่อช่องโชคมีทรัพย์ จากโชคไม่จนเป็นโชคมีทรัพย์วันศุกร์ที่ 14 ลงท้ายเลข 4 ใช่ป่ะ แล้วก็ ได้แถบโพสต์ชุมชนมาวันจันทร์ที่ 24 ก็ลงท้ายด้วยเลข4อีก 14 กับ 24 โอ้โห 14 กับ 24 แล้วเอาเลขท้ายเอาเลขท้ายเลขหลักหน่วยอะ4 กับ 4 เป็น 8 8 เลข infinity อีก โอ้โห จักรวาล confirm นะครับ ก็โอเคก็ประมาณนี้ก็ถือว่า ได้ทั้งเปลี่ยนชื่อโปรไฟล์ ได้ทั้งเปลี่ยนชื่อช่องจากโชคมีจนเป็นโชคมีทรัพย์ แล้วก็ตอนนี้ YouTube ได้เพิ่มแถบโพสต์ชุมชนแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเข้าไปดูในช่องเนี่ย มันจะมีหมวดหัวข้อใช่ไหม มันจะมีหมวดหัวข้อหน้าแรกวิดีโอ playlist ช่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้แล้วยังมีแถบอยู่แถบหนึ่งที่ว่า ชุมชน ตรงเนี้ย ก็หลังจากเนี้ยผมก็อาจจะมีทั้งลงคลิปเหมือนเดิม ลง short ที่เป็นคลิปสั้นเหมือนเดิมนะครับ และตอนนี้ผมก็อาจจะเพิ่มก็คือการโพสต์ ไม่ว่าจะเป็นข้อความโพสต์ข้อความเหมือน Facebook อ่ะเหมือน Facebook เลย แล้วก็ลงรูปภาพ ลงในโพสต์ชุมชนเป็นโพสต์ใน YouTube นะครับ แล้ว จริงๆวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 27 ใช่ป่ะ ผมก็ได้โพสต์แรกเป็นโพสต์แรกของผมใน YouTube ก็คือเป็นโพสต์หัวข้อชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากการชนะภายในตัวเองเนี่ยเป็นโพสต์แรกของผมใน YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาดูโพสต์ในชุมชนได้ เข้าไปกดไลค์กดอ่านข้อมูลข้อความนะหรือว่ารูปภาพไปดูได้ หรือว่ามาพูดคุยใกล้ชิดกันได้มากขึ้นนะครับ โดยการพูดคุยกัน แสดงความคิดเห็นคอมเมนต์ตรงเนี้ยนะสามารถที่จะใกล้ชิดกันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เวลามีอะไรผมก็จะโพสต์ตรงนั้นด้วยนะครับ นี่ก็คือเป็นการอัปเดตนะครับ แต่ ผมก็เลยอยากที่จะบอกแบบนี้ว่า ช่อง YouTube โชคมีทรัพย์จะมาถึง วันนี้ไม่ได้เลย ถ้าไม่มีคนสนับสนุน ถ้าไม่มีคนส่งเสริม ถ้าไม่มี คนรับชมหรือว่าถ้าไม่มี Subscriber หรือผู้ติดตามนะครับ ผมต้องขอบคุณเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ YouTube แล้วก็ Google ที่อเมริกานะครับ ขอบคุณ YouTube Thailand นะครับ YouTube ประเทศไทยนะครับ ที่ได้ ให้โอกาสนะครับ แล้วก็ได้ปลดล็อกฟีเจอร์ขั้นสูงนี้ นั่นคือการเพิ่มแถบโพสต์ชุมชนนี้ให้นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นก็คือ ผู้รับชมทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ หรือว่ากด subscribe แล้วนะครับ ผู้ติดตามนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามนะครับ ขอบคุณ subscriber นะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ ให้การสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนๆนะครับ ก็ช่องก็คงไม่ได้มาถึงวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเพิ่มแถบชุมชนในวันนี้นะครับ ผมขอบคุณจากใจสู่ใจแล้วก็ขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะครับ ขอบคุณทั้ง YouTube อเมริกา YouTube ประเทศไทย Subscriber ผู้ติดตามนะครับ แล้วก็ผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็นการอัปเดตนะครับ วันนี้ผมมาออกกล้องเนี่ยก็ถือเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมด้วย แล้วก็อยากที่จะมา พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกกล้องมาพักใหญ่นะครับ ช่วงหลังก็ลงแต่ไฟล์เสียงนะครับ ลงแต่ เล่าไฟล์เสียงเล่าประสบการณ์บ้าง หรือว่าเป็นอะไรบ้างเป็นเกี่ยวกับพวกไฟล์เสียงอ่ะคือไม่ได้ออกกล้อง วันนี้ก็เลยได้มาอัปเดตนะครับ ก็เลยอยากที่จะมา บอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ตามสไตล์ของ ช่อง YouTube โชคมีทรัพย์นะครับ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าถ้าใครดูแล้วยังไม่ได้ กด subscribe นะครับ ก็สามารถที่จะกด subscribe กดกระดิ่งได้นะครับ ก็ผมจะได้มี คือจะมีอัปเดตเนื้อหาอะไรต่างๆ มากมายนะครับ แต่ผมขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าช่องเนี่ยของผมเนี่ย มันมีคอนเทนต์เนื้อหาอะไรบ้างใช่ป่ะ ช่อง YouTube โชคมีทรัพย์เนี่ย ผมจะทำคอนเทนต์เนื้อหาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3หมวดด้วยกัน3หมวดเนี้ย3หมวดเนี้ย ก็คือหมวดที่1ก็คือการให้ความรู้ทั่วไป การให้ความรู้ทั่วไปให้แง่คิดข้อคิดกำลังใจเป็นการแบ่งปัน ต่างๆนะหรือจากประสบการณ์อันน้อยนิดที่ผมมีผมก็อาจจะแบ่งปันให้อะไรอย่างเงี้ยนี่คือหมวดที่1การให้ความรู้ทั่วไปนะครับหมวดที่2ก็คือการแบ่งปันธรรมะเป็นทานก็คือธรรมะสู่การรู้ตื่นสู่การตื่นรู้นะครับ สติสัมปชัญญะอะไรพวกนี้เป็นการแบ่งปันแล้วก็ผมก็จะมี อ่านหนังสือเสียงอ่านหนังสือเสียงอาจจะเป็นเกี่ยวกับธรรมะด้วยให้ฟังหรืออาจจะเป็นการเล่าไฟล์เสียง ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของผมเองด้วยหรือการเล่าไฟล์เสียง จากแหล่งอื่นด้วยอะไรเงี้ยก็คือเป็นไฟล์เสียงด้วยนะครับนี่ก็คือหมวดของธรรมะเป็นทานหมวดที่2ส่วนหมวดที่3ก็คือ การ แนะนำสินค้าการรีวิวการที่จะผมมีสินค้าอะไรที่ดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยในเมื่อผมดูแลสุขภาพด้วยสินค้าที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ยผมก็อยากที่จะแบ่งปันส่งต่อโอกาสให้กับคนอื่นได้มีสุขภาพดีเช่นเดียวกันนี่ก็คือ3หมวดนะครับแบ่งปันให้ความรู้ให้กำลังใจหมวด2ก็คือธรรมะเป็นทาน3ก็คือการแนะนำรีวิวสินค้าใช่ป่ะ แล้วก็มีหนังสือเสียงไฟล์เสียงอะไรพวกนี้ด้วยนะครับก็ นี่ก็คือ3หมวดแต่3หมวดเนี้ยมันคือเป็นคอนเทนต์ที่ ผมจะหยิบโหมดไหนขึ้นมาทำเป็นคอนเทนต์ จะเป็นธรรมะจะเป็นให้ความรู้หรือจะเป็นสินค้านะครับแนวสุขภาพอะไรพวกเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ใน3หมวดนี้แหละแต่คอนเทนต์อ่ะผมมีอยู่ในหัวเยอะมากเลยผมมีอยู่ในหัวเยอะมากเลยบางทีนะ ผม มันผุดขึ้นมาในความคิดเนี่ยมันผุดขึ้นมาในหัวเนี่ยบางทีเนี่ยผมก็ต้องรีบ พิมพ์บันทึกไว้บางทีผมไม่ได้จดบันทึกไว้ก่อน แล้วผมก็เอามาทำมาลงใน YouTube บางทีผมก็ลงบันทึกไว้บางทีผมก็ยังไม่ได้เอามาทำใน YouTube ก็ยังมีนะ เพราะว่ามันคอนเทนต์มันขึ้นมาเพียบมากเลยแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันเข้ามาในหัวผมเพียบมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าคอนเทนต์ตันเนี่ยโอ้โหมันจะไม่มีเลยมันจะมีความคิดผุดขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาเลยที่อยากจะให้อยากจะแบ่งปันอย่างนี้ตลอดเวลาเลยครับ ก็ถ้าเกิดถ้าเพื่อนๆนะครับ ถ้ายังไม่ได้ Subscribe นะผมแนะนำเลยว่า Subscribe ไว้นะครับเพราะว่าการ Subscribe การกดกระดิ่งไว้เนี่ย จะทำให้เพื่อนๆไม่พลาดการ แบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องของความรู้เรื่องของธรรมะเป็นทานหนังสือเสียง ไฟล์เสียงเล่าประสบการณ์อะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งผมอย่างที่ผมบอกไง แต่ละวันเนี่ยความคิดมันผุดอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาบางทีผมก็ เอามาทำบ้างบางทีผมก็พิมพ์ไว้แต่ยังไม่ทำก็ยังมีโอ้โหแต่มันเยอะมากนะครับมันอยู่ใน3หมวดนี้แหละ นะครับก็ฝากไว้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าตอนนี้รูปโปรไฟล์ของผมนี่คือโลโก้ช่องนะครับก็คือเป็นรูปนี้รูปใหม่เลยแล้วก็ช่อง YouTube จากโชคไม่จนเป็นโชคมีทรัพย์แล้วก็ เพิ่มแท็บโพสต์ชุมชนแล้วเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูโพสต์ดูรูปภาพดู ข้อความนะครับในโพสต์ชุมชนได้กดไลค์ไปพูดคุยกันใกล้ชิดได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ผมก็ขอบคุณอย่างที่ผมบอกนะว่าขอบคุณ YouTube อเมริกาประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตาม Subscriber ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมและให้เป็นกำลังใจกับผมนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการผลิตเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆในการแบ่งปันสู่การให้ต่อไปนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เอาไว้โอกาสหน้าผมมีเรื่องราวดีๆยังไงก็ผมจะนำมาแบ่งปันต่อไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอนะครับเป็นไฟล์เสียงเป็นหนังสือเสียงหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ไว้กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบนะครับว่าเนื้อหาไหนคลิปไหนมันโดนมันแบบ มันน่าแบ่งปันเพื่อนๆสามารถกดแชร์ได้ นะครับก็ฝากไว้นะครับแล้วก็ ไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ในช่วงของ ALLAboutMe โชคก็ แล้วพบกันนะครับ ตามสโลแกนที่ว่า TST Wellness ผมปรารถนาอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดีมีความสุขและก็ ทำดีครับ สวัสดีครับ